เนาะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยว ไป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  เร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว ช้ามากเลยนะ ขึ้นทีละตึกทีละตึก สงสัยน่าจะเป็นนาทีเว้ย อ่ะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเว้ย เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ถุย เบเบ วันนี้ก็จะ เล่น Minecraft โหมด Survival ทำไมมันไม่มี hardcore วะ นี่ตีตีตี ตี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  ไม้เอาไม้เอาไม้ นี่ จะมาเริ่มสร้างบ้านก่อน ก็จะมาเริ่มสร้างบ้านกันก่อน สร้างบ้านกับดินก่อนดีกว่า แล้วค่อยอัพไปทีละอย่าง ทุบไปทุบทุบ แหลกจะมาก แหลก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  ทุบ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  ทุบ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  ทุบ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  ทุบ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  ขับรถมาแต่ไหนนี่ ทุบ
บ้านนั้นแรง เอาเงิน แล้วแม่ก็ลืมกระเป๋าตังค์
นี่ทุบ เฮ้ยทำไมทุบแล้วหัวใจมันเป็นสีฟ้า มีเว้ย อ้าว สงสัยต้องแคสต้องไงนั้น ต้องยาวครับวิดีโอนี้ เอา ขอ ไถครับไถ ไถ ไถ ว้าวแซมปิ้งได้แล้วเหรอ ได้3 อัน ไม่ได้จะปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมีคนมาเล่นด้วยนะ ไป จะกองดากทำไม ไปไหนอะ ไปไหนดี เราสร้างว่าตรงนี้เราจะไปไหนล่ะ
รถดูร้านกันพี่จะเข้าห้องน้ำ โอเคไหม
แค่นี้ครับ
อย่าไปลักนมอ่ะ เอา ไปกินเล่น เอาไหม
ร้านพี่เขา มันไปขี้ นี่ สร้างบ้านแบบโง่ๆไปก่อน ผมคนที่สร้างบ้านไม่ค่อยสวย แต่ถ้าโหมดสร้างสรรค์นะ ไม่เหลือโหมดสร้างสรรค์ บอกตรงไม่เหลือ เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องครับ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้โอเค ขอมาเพิ่งหัดเล่นไหมครับทุย เล่นนานแล้วแหละนะ ก็เล่นได้ นานพอสมควรแล้วแหละ โอเค ต่ำๆไปก่อนค่ะ เอ้าดินหมด ได้แค่โครงบ้านดินหมดครับ รออะไรครับ ขุดดิ ขุดสิ รออะไรล่ะ ไก่อย่ายุ่งเดี๋ยวโดนทุบ เหนื่อย ลุกมาสิ Minecraft เห็นลุงพีชอบพูดแบบนี้ แปลใครรู้ว่าแปลว่าอะไรก็ช่วยบอกด้วยนะ จริงๆนะไม่รู้ ไม่รู้อะ นี่ทุบทุบทุบ กลับมาแล้วนะ ทุบทุบทุบ เก็บดิน ผมว่าบ้านดินก็สวยไม่ใช่เล่นนะ โอเคครับ ใครรู้จักตัวสุดใครรู้จักตัวสุดแอปช่วย บอกด้วยนะ ที่แบบทำวิดีโอในคอมอ่ะ ก็บอกด้วยนะ ง่ายแคสเกมในคอมอะ บอกด้วย จะได้ไปแคสเกมให้ ได้ถูกหรือว่าใครที่จะอยากให้ ผม แคสเกม เล่นเกมอะไรอ่ะ คุณก็บอกผมมานะ บอกผมมานะ แล้วผมอาจจะ ผมไม่ได้ผมทำแน่นอน แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะทำมันไหนนะ ใครมีอะไรข้อเสียอะไรก็ ขออภัยนะช่วยแสดงความคิดเห็นนะเป็นข้อดีด้วยนะครับ ผมก็ แล้วก็ใคร มีอะไรแนะนำ ก็บอกกัน ได้นะ ได้นะ ไม่ต้องห่วง จะเป็นคนอะไรอ่านออกหมดครับ ขอแค่คุณส่ง ขอแค่คุณส่งก็พอครับ ส่งมา ง่ายๆครับผม แสดงความคิดเห็นหรือว่า ส่งเว็บอะไรมาอยากให้ผมทำอะไร ทำได้ครับ แต่ว่า มืดแล้วอ่ะ ช่วยเลี้ยวไง ช่วยแล้วไงล่ะมึง ประตูก็ยังไม่ปิด ทอสก็ยังไม่มี Crafting Table ก็ยังไม่ทำ นั่งสร้างบ้านอยู่ คุณเก่งมาก แต่ถ้าผมเล่นในคอมมันจะเร็วกว่านะ มันจะสร้างเร็วกว่าเยอะมากเลย เนี่ยต้องสร้างหลายคืนมากเลย แต่ว่าหมู่สร้างสรรค์ถ้าเอาแบบสวยๆอะ มันก็ต้องสร้างนานหน่อยเนาะ แน่ไง นี่ไป เอาดิน ฉุกเฉินครับฉุกเฉิน ได้ยัง ได้แล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านครับ วิ่งกลับบ้านเข้า วางไม่ได้ครับ ครับครับ Crafting table ได้ crafting table มา ตั้ง ครับ Stitch ผมต้องการแค่อันเดียวนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งทำที่ขุด นี่แหละที่ขุดสำคัญ โอเค เราจะไปทางตรงไหนกันล่ะ